อ่าสำบายดีพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศสบายสบายครับ วันเสาร์หาฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ทงไฮ่ทงนาปลูกทั้งผักทั้งมีสี่ใบหาใบก็ว่ากันไปมื้อนี้สิมา ยามคุณยายก่อนยายเจ้าของที่เจ้าของสวนเพิ่นใช่ล่ะอ้าวหวัดดียามเช้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่น้อนี่เนาะ
เก็บบักษาดี
ห่วย <laughs> อิหยังมักษาดีเนาะบัดนี้
แล้วแต่สิคิด
<laughs> โอ้ว่าสิเกี่ยวข้าวว่าติเมื่อวานได้ยินข่าวว่าเกี่ยวเอามือเอาเว้นแม่นบ่
จ้า
บัดนี้ก็สิมันข้าวมันสูงเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายก่อนข้าวสูงลงไปบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผล่ะครับนี่เงือดหลาย เพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ที่เพิ่นผลิตเองนะครับ ปุ๋ยอ่าขี้ไก่เดือนภูเขาไฟเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นเอามาอ่าประยุกต์ใส่อยู่ในไร่น้ำนาน้ำผักน้ำมีนี่ล่ะนี่เราปลูกเองมีฮอดต้นทุเรียนพุ่นเด้ครับบ่แม่นต้นทุเรียนอย่างเดียวมีทั้งผักทั้งต้นบักหนาน้อยบักน้อยหนาต้นกล้วยอ้อยซอยปีมีเบิดเอาละบัดนี้เพิ่นว่ามันสูงหลายมันเกี่ยวยากว่าซั่น
แม่พ่อใหญ่มันนาบเขาให้
ห่วย
นวดโอ้ยเอะคม
มอบ
คมเขา
นาบนี่มันเป็นตาย้านโพด <laughs>
พ่อใหญ่มาคมเขา
มานาบมามามอบเขาครับ ภาษาภาษาอีสานเฮาเอิ้นน่ะเอิ้นว่ามอบเขาแต่ว่าบ่แม่นมอบนาคเด้บ่แม่นมอบนาค
บดเขา
มันสูงหลายมันปวดแอมันเกี่ยวยากก็เลยสิเฮ็ดให้มันเคารพ <laughs> อ่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ ผู้คนยกย่องสรรเสริญเดี๋ยวผมสิซอยเพิ่นก่อนจักหน่อยเอาบุญจิตอาสาแต่ผมย่องบ่ได้เด้นี่ซอยเบิดมือตะปุตะปื้อคือกันล่ะอ้าวเปลี่ยนกัน
โอ้ใส่แรงงานด็อกเตอร์แรงงานวันละมื้อครับ โอ้โอ้อย่าขมมาก มันต้องคมแห้งเออพอน้อยๆนั่นล่ะพูดล่ะโอ้ยเข่าแม่